ในวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับ ARK Survival และผมก็จะมาลุยกันใน mod ไกอาซึ่งบอกเลยนะครับว่า mod นี้มันนั้นก็มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย และก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึง 2,000 ไลค์กันด้วย โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ เมื่อเริ่มมาเรานี่ก็ต้องตกแต่งตัวละครกันสักหน่อยนึง ซึ่งมันก็มีน้องๆมาคอมเมนต์เยอะเลยนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ ว่าพี่มาลองแต่งตัวดีๆบ้างล่ะ และในคลิปนี้ผมก็จะแต่งตัวแบบเท่ๆกันดูบ้างนะครับ และก็นี่เท่ที่สุดสำหรับผมเลยเลยครับเนี่ย จากนั้นเราก็ได้วาร์ปมายัง map ซึ่งในรอบนี้ผมก็เลือก map คริสตัลไปนะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยมันก็กว้างใช้ได้เลย และมันก็มีอะไรสนุกๆน่าทำอยู่เต็มไปหมดด้วย ว่าแล้วเมื่อเข้ามาแบบนี้ พี่แกนั้นก็ต้องฟาร์มของ แล้วก็ตั้งหลักกันก่อนเลยละฮะ และสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือสัตว์ที่จะมาเป็นทีมงานของเรา แต่บอกเลยล่ะครับว่าหาโคตรยาก เริ่มมาในขั้นแรกแบบนี้นะครับเราก็ต้องหาสัตว์เป็นทีมงานก่อนเลยสักตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแถวนี้ทำไมมันโล่งโจ้งขนาดนี้วะเนี่ยกูอยู่ไหนโอ้เกือบกลาง map ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้สัตว์ใน map มันก็ยังไม่ค่อยโหลดอะไรเลย เพราะว่าผมนะวิ่งมาตั้งนานแต่เราก็ไม่เจอสัตว์มาเลยสักตัวเดียว และเมื่อเราฟาร์มของไปฟาร์มของมา ใน mod ไกอานี้มันก็มีของต่างๆ มากมายเลยนะครับที่ให้เราได้เรียนรู้ และเมื่อเราไปฟันต้นไม้หรือว่าฟาร์มหิน มันก็จะมีของ mod drop มาด้วย พี่แกก็เลยจัดการเรียนรู้กันอยู่สักพักใหญ่ๆกัน และเมื่อเราวิ่งกันไปแล้วก็วิ่งกันมา เรานั้นก็ได้มาเจอสัตว์ตัวหนึ่งเลยเว้ยซึ่งบอกเลยล่ะครับว่ากัดทีไฟติดตูด เดี๋ยวนี้ ตัวไรนี่เว้ยว่าเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นกูบอกกับมึงใจเย็น โอ้โหโอ้โหไฟติดตูดด้วยเฮ้ยสู้ตายสู้ตายอย่าวิ่งอย่าวิ่งไฟติดตูดเดี๋ยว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  up speed แป๊บมามึงอย่าหนี เมื่อกี้มึงยังขอบกูอยู่เลยเออเออ โอ้โหไม่ตายง่าย เรียบร้อย เสือกสลบไม่ตาย <laughs> เรียบร้อยฮะ damage แรงมากแต่ละตัว ซึ่งสัตว์ใน mod นี้มันก็มี tier แล้วก็สีแตกต่างกัน ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า tier ไหนสีไหน ซึ่งผมนั้นก็ขอเรียนรู้กันไปก่อนนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆแบบนี้เราก็ยังมั่วกันอยู่เลย เพราะว่าใน mod นี้เรานั้นก็ต้องฟาร์มของเพื่อที่จะสร้างโต๊ะ craft กัน และเมื่อเราวิ่งกันไปวิ่งกันมา ในตอนนี้ผมนั้นก็ยังไม่ได้โต๊ะ craft แถมแถวๆนั้นมันก็มีสัตว์ mod กันอยู่ด้วยน่ากลัวมากๆเลยล่ะครับปีนาง ไม่รู้มีตัวอะไรนะครับ วิ่งหลุนๆอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัวสีฟ้าๆนะครับ เหมือนตัวบีเวอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง น่ากลัว น่ากลัวมาก แถวนี้น่ากลัวมาก มีจระเข้ด้วย โอ้โหบินแบบนั้นเลย มันจระเข้ตัวใหญ่ ชิบหาย จากนั้นพี่แกก็จัดการวิ่งไปแล้วก็วิ่งมา แล้วเมื่อผมขึ้นมาบนภูเขา มันนั้นก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เรานั้นต้องสร้างบ้านกันบ้าง พี่แกก็เลยจัดการวางโต๊ะ craft ลงไป และผมก็จัดการสร้างพื้นไม้เอาไว้เลยนะครับ และผมก็ได้ใช้เวลาสร้างมันอยู่สักพักหนึ่ง และจากนั้นเราก็จัดการฟาร์มกันต่อเลย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือมหกรรมการเรียนรู้แล้วก็การฟาร์ม ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้ engram และก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใน mod ไกอานี้ของ engram นี่มันก็มีเยอะมาากเยอะแบบเยอะโคตรๆเลยละฮะและผมเนี่ยก็จัดการเรียนรู้กันอยู่สักพักและในระหว่างนั้นผมก็จัดการฟาร์มของซึ่งมันก็มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับที่เรานั้นอยากได้มากนั่นก็คือกล้องส่องสัตว์นั่นเองและผมก็ได้ใช้เวลา1วัน1คืนเต็มๆในการฟาร์มของเหล่านั้นและในที่สุดเรานั้นก็ได้กล้องส่องสัตว์มาแล้ว โอเคครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ช่วยในการดำรงชีวิตของเรานั่นก็คือนี่ฮะ กล้องส่องสัตว์ เราจะได้ดูนะครับว่าตัวไหนจับอะไรยังไงหรือว่ามีตัวที่จะมาโจมตีเราหรือเปล่านะครับ เฮ้ย เฮ้ย โดโด้แล้ววะเนี่ย ทำไมมาไฟลุกขนาดนั้นวะเนี่ย กูตายเลยซึ่งเพื่อนๆจำตัวนั้นให้ดีๆนะครับเพราะว่าเจ้าโดโด้ตัวนั้นมันก็คือเจ้าโดโด้ระเบิดที่มันก็จะสลับชีพระเบิดเราและบอกเลยล่ะครับว่า damage นี่แรงมากซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้เกิดมาใหม่นะครับได้ปัญหาก็คือผมเนี่ยก็ไม่ได้สร้างเตียงนอนเอาไว้ทำให้เรานี่เกิดมาตรงไหนไม่รู้แหละครับและอย่างแรกที่เราต้องการนะก็คือกระเป๋าที่เราตายเมื่อตะกี้เพราะว่าผมนั้นขี้เกียจฟาร์มใหม่แล้วล่ะครับพี่น้องผมก็หากันอยู่สักพักแล้วนะครับ แต่หาไม่เจอว่าเมื่อกี้กูตายตรงไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว ต้องฟาร์มของใหม่หมดอีกนะครับเซ็งเป็ดเซ็งไก่มากซึ่งหลังจากนั้นผมก็ทำใจเลยว่าผมเนี่ยคงหากระเป๋าของผมที่ตายก่อนหน้านี้ไม่เจอแน่นอนมันก็ทำให้ผมเนี่ยต้อง craft ของใหม่กันทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่เราใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานผมก็สามารถ craft ของมาได้ทั้งหมดแล้วแต่ปัญหาก็คือบ้านเก่าของเรามันอยู่ไหนวะเนี่ยลืมบ้านตัวเองเฉยเลยแค่นั้นยังไม่พอนะครับ บ้านที่เราสร้างเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ววะ <laughs> เดี๋ยว ตัวอะไรนะ หมูติดไฟ อย่าบอกว่ามันจะมาโจมตีเรานะ ไม่ใช่นะ บุกไป จัดการไปโอ้ยมีควันอะไรออกมาด้วยโอ้โหสัตว์เยอะมากเดี๋ยว เราต้องรีบค้ามันนี่มาก่อนเลยโอเค จะได้ดูนะครับ ว่าตัวไหนกำลังจะมาโจมตีเราโหสัตว์ต่างๆเยอะมาก มาแล้ว มาแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้ มา ไปเลย สู้ตายเว้ย ไปไหนไอ้ มึงแดกอะไรแดกเนื้อโอเค จัดไปก่อนหาลูกสมุนก่อนนะครับ ไม่งั้นแล้วตายโหงแน่นอนซึ่งก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกเลยนะครับว่าผมเนี่ยอยากจะหาลูกสมุนเพื่อที่เราน่าจะเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นซึ่งในตอนนี้เราก็สามารถจับได้แล้วหนึ่งตัวจากนั้นพี่แกก็ได้วิ่งเวียนวนอยู่แถวๆนั้นนะครับจนผมเนี่ยก็ได้จับเจ้าแย้มมีปีกอีกหนึ่งตัวเหมือนกันและเมื่อเราจับกันไปจับกันมาในตอนนี้เราก็ได้เจ้าหมาเง่ามาเป็นทีมงานแล้วล่ะฮะ และในที่สุดเราก็ได้ทีมงานตัวแรกมาแล้วสักทีนะมันนั่นก็คือไอ้หมาโง่ตัวนี้ อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ เจอ raptor หน่อยเป็นไง มึงไหวหรือเปล่าวะ damage ไปเลยโอเคอัพเลือดให้กับมันไปด้วยนะครับเห็น raptor ไหมฮะไอ้เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยมันจับคุบกูเลยโอ้โห โอ้ยชิบหายเลยเดี๋ยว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  ทำไมกูติด เดี๋ยวซึ่งเมื่อเราวิ่งไปวิ่งมาปรากฏว่าแถวๆนั้นมันก็มีสัตว์ที่เราไม่สามารถจับได้อยู่ด้วยนะฮะซึ่งผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็น mini boss แน่นอนเพราะว่าเลือดของมันนี่ก็ตั้ง 2-3 หมื่นกันเลยละครับท่านผู้ชมและรอช้าอยู่ใหญ่ล่ะมันก็ได้เวลาที่เราต้องจัดการสู้กับบอสเลยล่ะฮะแม่งจับตัวเดียวกูสู้กับบอสเลยเหรอวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย ไกอาเมนทิสนะครับมันเป็นตัวอะไร ทำไมมันจับไม่ได้นะตัวนี้เพิ่ม damage ไปก่อน เสียดายตัวนี้ขี่ยังไม่ได้นะครับมาลุยมัน ลุยมันลูกโอ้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 ลุยมันลูก ลุยมันเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ชิบหาย ได้ไกอาอะไรมาวะเนี่ย โชคดีไปนะครับตัวนี้สู้ได้แก้วได้อะไรมาวะเมื่อกี้ ได้ saddle ของอะไรวะเนี่ย โอ้ได้ของมาเต็มเลยแล้วเราก็สามารถ craft ไอ้นี้ได้แล้วด้วยนะครับ แต่ปัญหาก็คือผมหาบ้านเก่าไม่เจอ ซึ่งในตอนนี้ผมก็สามารถ craft โต๊ะ craft ของ mod นี้ได้แล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็สะสมมาอยู่นานหลายนาทีแล้วเหมือนกันแต่ในตอนนี้ปัญหาก็คือผมเนี่ยก็ยังไม่มีบ้านเลยพี่แกก็เลยต้องวิ่งกันไปแล้วก็วิ่งกันมาเพื่อที่ผมจะหาจุดสร้างบ้านละฮะแล้วเมื่อเราวิ่งกันไปวิ่งกันมาแล้วผมนั้นก็ได้มาเจอจุดสร้างบ้านอยู่ที่นึงซึ่งมันก็อยู่แถวเนินเขานะครับและแถวนี้มันก็ใกล้น้ำกันด้วยซึ่งถ้าใกล้น้ำนี่ก็เป็นอะไรที่ดีๆมากเผื่อว่าเราหิวน้ำไงและรอช้าอยู่ใจล่ะมันก็ได้เวลาที่ผมต้องสร้างบ้านมาอีกหลังหนึ่งขึ้นมาเลยบ้านเก่ากูหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนกันแล้วและเมื่อเราสร้างบ้านได้คร่าวๆแล้วผมก็ขอลองวางโต๊ะ craft อันใหม่ของเราไปดูซิว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนกันไหนลองดูซิ ว่ามันก็คือโต๊ะ craft จริงๆหรือเปล่านะครับนี่มันคือแท่นอะไรก็ไม่รู้นะครับเราวางไว้ตรงกลางบ้านเลยดีกว่านะครับนี่ฮะใช่เลย เราต้องการนี่แหละแล้วมันต้องใช้อะไรบ้างวะเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับมีอะไรใส่ไปให้หมด เยอะซะเหลือเกินนะครับของต่างๆแล้วเมื่อเราได้โต๊ะ craft หลักมาแล้วจากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องฟาร์มของกันต่อนะครับซึ่งไอ้โต๊ะ craft อันนี้มันก็สามารถ craft โต๊ะ craft อื่นๆได้อีกซึ่งมันก็มีเป็น10 อันเลยซึ่งแต่ละอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะแยกกันนะครับบางอันก็อาวุธบางอันก็เป็นชุดเกราะซึ่งชื่อของมันก็เป็นชื่อของเทพจากพวกกรีกอะไรงี้นะฮะอันนี้ผิดถูกก็ขออภัยและเมื่อเราฟาร์มกันไปแล้วก็ฟาร์มกันมาซึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1วันเต็มๆและในที่สุดผมก็สามารถสร้างโต๊ะ craft ได้แล้วล่ะฮะมีหลายอันกันเลยทีเดียว อย่างแรกที่เราสร้างนั่นก็คือนะครับ Artemis Terminal นะครับ วางไว้ไหนดีวะฝั่งนี้เลยแล้วกัน มีอะไรบ้างนะโอ้อันนี้พอหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นหอกอาบยาพิษนะครับเผื่อว่าเราจะใช้ในการจับสัตว์อะไรได้บ้างนะครับของเยอะมากโอ้เยอะมากจริงๆไว้อย่างนี้เลยนะครับ ใช่ปะน่าลองจริงๆเลยนะครับ ไปหาสัตว์ลองกันหน่อยไอ้ยักษ์นู่นเลยดิ <laughs> ไหวหรือเปล่าวะดูหน่อยนะครับ ว่าค่าสลบมันเท่าไหร่เอาเป็นตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ900กว่า ใช้ไงฮะมันจะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ใช้ ไม่มี damage เลย damage 0ดูซินะว่ามันจะ สลบหรือเปล่านะครับ ถ้ายักษ์นู่นล่ะ เฮ้ยนกกรงหัวจุกนกกรงหัวจุก ไอ้โดนก็ไปเป็นไงมึงนี่โดน อีก อ๋อมันจะหมดด้วยเหรอฮะนี่ต้องให้มันติดเขียวแบบนี้ตลอดนะครับแสดงว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะดิหมายถึงแบบระยะเวลาอะไรแบบนี้นะครับตัวนู้นเท่าไหร่วะ 1,300นะครับส่วนตัวนี้ น้อยนิดซึ่งว่าไปไอ้หอกอันนั้นมันก็ดีเลยครับแต่ค่าสลบของมันนี่ก็ขึ้นน้อยมากคือจริงๆเอาลูกดอกอาบยาพิษของผมมามันก็น่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ผมนั้นก็ขอเล่นเป็นของหมดกันสักก่อนและเมื่อเราจัดการไปจัดการมาพี่แกก็ได้กลับมาที่บ้านนะครับและผมก็ได้เห็นว่าในโต๊ะมันก็มีลูกดอกอาบยาพิษของหมดด้วยและมันก็ทำให้เรานี่อยากได้กันเลยโอเคครับต่อไปนะครับเราจะใช้หน้าไม้ของไกอานะครับ นี่นะครับและก็เราต้องการอะไรวะเนี่ยไฟเบอร์นะครับหาไฟเบอร์แป๊บวิ่งโลดซึ่งไอ้ mod ไกอานี้ส่วนมากมันก็ชอบใช้ไม้แล้วก็ไฟเบอร์คือเป็นของที่เราหาได้ง่ายๆอะไรอย่างงี้นะครับพี่แกก็เลยจัดการฟาร์มไฟเบอร์อยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยฟันกันระโหระเหกันหมดและหลังจากที่เราได้ไฟเบอร์มาแล้วพี่แกนั้นก็เริ่ม craft ลูกดอกอาบยาพิษทันทีซึ่งมันก็ craft ง่ายมากเลยนะครับคือเราเนี่ยก็ไม่ต้องการ narcotic ต้องการเพียงแค่ narcoberry อย่างเดียวเราก็สามารถได้ลูกดอกอาบยาพิษนั้นมาแล้วล่ะครับโคตรแก้วซึ่งเมื่อเราฟาร์มกันไปแล้วก็ฟาร์มกันมามันก็ทำให้ผมเนี่ยลืมเลยว่าเนี่ยตอนนี้ที่บ้านของเรามันก็ยังไม่มีเตาหลอมเหล็กเลยสักอันเดียวพี่แกก็เลยต้องรีบกลับมาที่บ้านนะครับและผมเนี่ยก็คิดว่าเราเนี่ยก็ต้องแยกโซนในการหลอมเหล็กกันมันก็ทำให้ผมต้องเตรียมการกันอยู่สักพักหนึ่งกันเลย เดี๋ยวเราก็จะสร้างโซนแยกเอาไว้เลยนะครับ คือผมเนี่ยจะสร้างโซน หลอมเหล็กแยกเอาไว้เลยดีกว่านะผมแล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นโซน craft ของนะฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนหลอมเหล็กอะไรงี้นะครับแบบแยกให้ชัดเจนนะเพื่อความสวยงามไหนดูหน่อยโอเควางยังไงดีวะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับโอ้ฝั่งนู้น ไม่ใช่ฝั่งนี้โอ้ แบบนี้นะครับ อ่ะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นทางขึ้นแทน ตรงนี้ กูทำไงวะเนี่ยจากนั้นเมื่อเราแยกโซนกันแล้วต่อไปพี่แกก็ได้วางเตาหลอมลงไปนะครับและผมก็ได้วางกันอยู่หลายอันเลยขอบอกเลยนะครับว่าถึงวางหลายอันแบบนี้ผมนี่ก็ใช้เพียงแค่อัน2อันเท่านั้นและกูจะวางทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้และมันก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เรานั้นต้องสร้างโต๊ะ craft ของ mod ซึ่งมันก็มีอยู่หลายตัวกันเลยและผมก็จัดการวางโต๊ะ craft ของ mod ตัวแรกลงไปทันทีอันนี้ก็คือโต๊ะ craft อันใหม่นะครับมีเหมือนกับเป็นเห็ดด้วยนิดหนึ่งมันก็คืออ๋อเป็น โต๊ะ craft แบบพวก saddle อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ยขวานเหรอขวานใหม่นะครับเนี่ยและเราก็ได้โต๊ะ craft มาใหม่อีก2อันถ้วนนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้อ๋อคนละอันกัน อันนี้มันชื่อว่า เฮดิสนะครับเป็นพวก saddle อะไรต่างๆด้วยนะครับโอเคพวก dino นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะของเยอะมากว่า mod นี้แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอัน อยู่ตรงนี้ อันนี้มันชื่อว่า KPTUS <laughs> น่าจะชื่อนั้นแหละฮะมีของเยอะเหมือนกันนะผมพวกนี่นะครับมี tier อะไรต่างๆแยก กันหมดเลย โหดแท้ซึ่งหลังจากนั้นผมก็เวียนวนในการ craft ของ craft โต๊ะอะไรอยู่ที่บ้านของเราอยู่เป็นคืนๆกันเลยแหละครับและในระหว่างนั้นเราก็ได้ craft หน้าไม้อาบยาพิษลงไปด้วยซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยได้หน้าไม้มาเยอะมากและจากนั้นเมื่อเราเตรียมพร้อมกันแล้วในวันรุ่งขึ้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องลองหน้าไม้อาบยาพิษแล้วล่ะครับว่ามันมีพลังอำนาจมากมายขนาดไหนและในตอนนี้เรานะก็อยากได้ตัวคอยาวกันด้วยเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมันก็สามารถช่วยเราฟาร์มได้ดีเลยละฮะเราก็ได้หน้าไม้อันใหม่มันแล้วเนี่ยผมนั่นก็คือหน้าไม้อันนี้ มันจะเพิ่มค่าสลบได้ด้วยนะครับลองดูดิตัวนี้ มีตัวไหนอีกบ้าง <laughs> ตัวนั้นใหญ่เกินโอเคตัวนู้นเราจับมาได้แล้วนะครับ ลองตัวนี้หน่อยโอ้โห 6,300 วันนี้ 3,800 3,700 โอเคได้อยู่นะครับ โอ้ยเพิ่มทีละหลายร้อยอยู่นะยิงทีหนึ่ง600นะครับ ถือว่าพอได้จะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับลองดูก่อน จับแบบตัวธรรมดานี่แหละน่าจะอีกทีน่าจะได้เลยนะครับ ไม่สลบนะครับอีกที โอเคเรียบร้อย สลบเลย มีอะไรให้มันแดกบ้าง โอเคยัดไปก่อนโอเคครับหน้าไม้ของหมดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่แย่เลยหลังจากนั้นผมเนี่ยก็เบื่อกับการหาสัตว์และก็ฟาร์มของกันแล้วพี่แกก็เลยพาเจ้าหมาน้อยของเราออกไปจัดการพวกมอนกันหน่อยซึ่งตัวแรกที่เรามาเจอมันก็คือเจ้าตะกแตนชลดานะครับและบอกเลยล่ะครับว่าทีมงานของเราแม่งกระโดดหยองๆกันโคตรมันเลย จัดการมาเลยโลกมึงอยากกระโดดอยู่ดิ เรียบร้อย แก้วฮะแก้ว ได้ของมาเยอะอีกแล้วนะครับผมกับเจ้าหมาน้อยก็ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่อไปเรื่อยๆซึ่งเราเนี่ยก็ได้ฟาร์มของกันอีกมากมายเลยนะครับแต่แล้วในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มอย่างเพลินๆเราเนี่ยก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าหมูน้อยไฟบินซึ่งมันก็มีไฟติดตูดของมันอยู่ด้วยและตัวนี้มันก็สามารถจับแบบ passive ได้ด้วยแหละฮะแถวนี้มีสัตว์เยอะเลยนะครับจัดการมาหน่อย จัดการทั้งหมดเลยโอ้หมูบินหมูไฟบิน จับแบบ passive นะเราต้องใช้ซันเฟอร์ว่ะไม่มีซันเฟอร์เลยตอนนี้ จากนั้นเราเนี่ยก็จัดการฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับและหนึ่งในสิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้มันนั่นก็คือพวกขนสัตว์และบังเอิญพอดีล่ะครับว่าในตอนที่เรากำลังจะกลับบ้านแถวๆนั้นมันก็มีเจ้าแมมมอสอยู่พอดีซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแถวที่เราอยู่ตอนนี้มันใกล้กับหิมะหรือเปล่าทำไมมีแมมมอสเยอะเลยวะเนี่ยและรอช้าอยู่ใหญ่เลยมึงจัดการตุ๋ยตูดมันกันเลย มาเจอแมมมอสนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องการขนของมันอยู่พอดีเลย โอ้ว จัดการมาเลย แก้ว โอ้ทีมงานของเราแม่งโชว์ฟอร์มได้โหดร้ายมากนะครับตรงนี้แมมมอสเยอะเลย รอช้าอยู่ยาย จัดการมันดีลูกดีมากจากนั้นผมก็พยายามหาของแล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับและในระหว่างที่เรากำลังจะกลับบ้านเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งอย่างที่เรามาเจอซึ่งมันก็คือพวกหินที่ตอนนี้เราเนี่ยก็ต้องการมันมากเพราะว่าที่บ้านของเราก็ยังฟาร์มหินไปไม่ถึงไหนกันเลยล่ะครับมันก็ทำให้เราจัดการมันมาจนเรียบและเมื่อเราฟาร์มของได้มากพอสมควรแล้วพี่แกนั้นก็ต้องรีบกลับมาที่บ้านของเรากันแต่ผมเนี่ยก็วิ่งหากันอยู่สักพักนะครับกว่าจะเจอบ้านคือผมเนี่ยก็มีปัญหาในการจำพิกัดบ้านมากเลยชิบหายกันเลยทีเดียวจากนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านเราก็ได้ดูนู่นดูนี่ในโต๊ะกันและบังเอิญพอดีละครับว่าในตอนที่เราดูเนี่ยผมนั้นก็ได้เห็นชุดเกราะที่มัน drop มาจากการฆ่าสัตว์มอนด้วยพี่เกก็เลยลองใส่ดูกันและบอกเลยครับว่าโคตรเท่ใช้ได้ เราเพิ่งมาเห็นนะครับว่า มันมีของ drop อะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนี่ฮะมีชุดด้วยนิดนึงนะครับและที่เหลือก็เป็นพวก saddle นะครับแล้วก็มียาอะไรด้วยวันนี้มียาอะไรต่างๆด้วยนะครับไหนดูเกราะหน่อยดินี่ก็เท่ เฮ้ยมีผมด้วยผมขาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้เวลาที่เราต้องออกสำรวจกันแล้วซึ่งในตอนนี้ผมนะก็ยังไม่ได้สำรวจอะไรมากมายเลยวิ่งเวียนอยู่แถวบ้านเราอย่างเดียวเลยนะครับมันก็ทำให้ผมนี่จัดการ craft saddle ของเจ้ามีปีกขึ้นมาและผมก็ได้ craft speed costume อาศัยมันเข้าไปอีกทีกันด้วยและเป็นอะไรที่บินยังเร็วเลยซึ่งใน map คริสตัลนี้บอกเลยล่ะครับว่าเป็น map ที่โคตรกว้างมากๆคือบินอยู่นานมากเลยนะครับกว่าที่จะถึงขอบเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็พยายามจัดการซาดเพื่อที่ผมจะฟาร์มเวลมากับเจ้ามีปีกตัวนี้กันแต่แล้วในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มอย่างเพลินๆผมก็ได้เจอเข้ากับของดีเข้าให้แหละฮะโอ้โหตรงนี้ ต้องหยุดเลย มันคือ ดง แร่เหล็กชัดๆเก็บไว้หมดก่อนนะครับ โอ้เยอะมากว่าแล้วผมเนี่ยก็ได้เก็บหินเก็บอะไรอย่างเพลินๆซึ่งมันก็ทำให้ผมได้ทั้งหินได้ทั้งเหล็กมาแบบเต็มที่ขี้เต็มส้วมเลยนะฮะและจากนั้นเราก็จัดการบินกันต่อไปซึ่งในระหว่างนั้นเราก็ได้สำรวจกันมากมายทั้งสำรวจทะเลสำรวจทะเลทรายและในระหว่างที่เรากำลังบินผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากได้ซึ่งมันก็คือซันเฟอร์ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะหาได้จากแถวสีแดงๆนี้แน่นอนมันก็ทำให้ผมได้ลงไปหากันแต่หาเท่าไรเราก็หาไม่เจอแหละครับและในระหว่างที่เราหานั้นผมนั้นก็เหลือไปเห็นแล้วไว้ว่ามันก็มีเจ้าสไปโนตัวสีแดงแจ๋อยู่ตัวหนึ่งซึ่งมันก็น่าจับมากเลยทีเดียว บังเอิญนะครับว่าเรามาเห็น หนึ่งตัว ที่มันน่าสนใจมากแต่ก่อนอื่นเราขอซิ่งตัวนี้ไปจอดไว้จุดที่ดีๆก่อนวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันอ่ะ สูงๆนิดนึงนะครับมันก็คือนี่นะครับ เจ้าสไปโน ตัวสีแดงฉานเลยโอ้ทีเดียวเกือบครึ่งหลอดนะฮะ แต่มันลดเรื่อยๆเลย เฮ้ยเจอตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โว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 ้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหนี อย่าหนี เรียบร้อยเรามีอะไรใส่ให้มันได้บ้างวะเนี่ย ไม่มีเลย นกน้อยอยู่ไหนนกน้อยมีเนื้อไหมเอาเนื้อน่องก็ได้นะครับ ยัดให้มันแดกไปก่อน ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่มั้งนะ เอามาก่อนนะครับ ตัวสวยตัวสวยซึ่งในระหว่างที่เรารอให้เจ้าสไปโนตัวนี้ตื่นผมนั้นก็กลับไปทำภารกิจเดิมนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยก็ต้องหาซันเฟอร์เพื่อที่ผมนั้นอยากจะไปจับเจ้าหมูกันพี่แกก็เลยจัดการหาไปแล้วก็หามาซึ่งผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ15นาทีกันเลยและจนแล้วจนรอดเราก็ได้เจอเข้ากับซันเฟอร์แถวๆนั้นกันแล้วซึ่งมันนั่นก็มีอยู่แค่กระจึงเดียวเท่านั้น เฮ้ อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช่ไหม ใช่เลยกำมะถันนี่ไง กว่าจะเจอ หาอยู่ตั้งนานเราจะไปจับเจ้าหมูไฟกันนะ <laughs> อยากได้รู้สึกว่าดูเท่ดีนะหมูไฟ โอ้ โดโดระเบิดขวด อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือว่าแล้วโอ้โดนอีกแล้ว โอ้ น่ากลัวมาก กลับบ้านก่อนซึ่งหลังจากที่ผมโดนเจ้าโดโดระเบิดขวดอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งพี่แกก็ต้องบินออกมาจากที่นั่นเลยเหรอครับไม่นั้นนกกูตายแน่นอนและเมื่อบินไปบินมาเราก็ต้องกลับมาถึงบ้านของเรากันเลยไม่อันตรายจริงๆเลยไอ้โดโดตัวนั้นซึ่งเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วผมก็ได้เตรียมของนิดนึงนะครับคือผมเนี่ยก็ต้องเอาของที่ผมหามาได้จากเมื่อตะกี้ไปใส่ลงไปในเสาที่บ้านของเรากันและจากนั้นผมก็จัดของเพื่อที่ผมจะไปจับเจ้าหมูไฟกันและผมเนี่ยก็ได้บินหามันอยู่สักพักหนึ่งกันเลยนะครับแต่ในตอนที่เราอยากจะเจอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโผล่มาแต่ตอนที่เราไม่อยากเจอเนี่ยมันก็โผล่มาเหลือเกินแต่แล้วเรานะก็ได้เจอมันสักทีและจากนั้นพี่แกก็อยากจะจับมันกันเลย ดูเหมือนว่านั่นไง เราจับแบบ passive ได้ใช่ปะ ว่าแต่ต้องจับยังไงวะ จับไงอะ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหหมูมาสองเลย มันจับไงวะซึ่งหลังจากนั้นผมก็พยายามจับเจ้าหมูตัวนี้อยู่หลายครั้งมากๆแต่ผมก็ไม่รู้วิธีนะครับว่ามันจะจับยังไงและมันก็ทำให้ผมเนี่ยเสียเวลากับการปล้ำจับหมูตัวนี้กันอยู่สักพักใหญ่ๆกันเป็น20นาทีเลยก็ว่าได้นะครับและแล้วในขณะที่เรากำลังพยายามจับมันปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมันก็สามารถเรียกลูกของมันออกมาได้ด้วยแม่งเรียกลูกออกมากัดตูดกูเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยตัวนี้มันเรียกลูกมาได้นะครับ ใช่ไหม มันเรียกลูกมาได้ เดี๋ยว หรือว่าเราต้องจับลูกมัน โว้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  นี่ฮะ โอ้โหหมูบุก ซึ่งไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงในที่สุดเราก็ไม่สามารถจับเจ้าตัวนั้นได้เลยแหละครับโคตรเสียใจแม่งเสียเวลามากจากนั้นเราเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านนะครับเพื่อที่จะคราฟของกันต่อไปซึ่งในตอนนี้โต๊ะคราฟอะไรต่างๆของเรามันก็มีน้อยมากขนาดครกเราก็ยังไม่มีเลยนะครับเนี่ยพี่แกก็เลยวิ่งอยู่ที่บ้านของเรากันสักพักและมันก็ทำให้ผมรู้ว่าในตอนนี้ผมก็ยังขาดพวกน้ำมันที่มันต้องหาได้จากในน้ำนั่นเองผมก็เลยเตรียมการกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับและผมนั้นก็รีบบินซิ่งไปยังทะเลกันเลยและเมื่อมาถึงทะเลแล้วพี่แกก็จัดการดำน้ำลงไปเลยนะครับซึ่งผมนี่ก็พยายามหาปลาที่เมื่อเราฆ่ามันมันก็จะ drop น้ำมันมาด้วยและมันก็โป๊ะเชฟพอดีนั่นก็เพราะว่าเราได้เจอเข้ากับเจ้าหงอนไก่ตัวนั้นกันด้วยแหละฮะปลาอะไรมีเข่าวะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ คือตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีหงอนด้วยอ่ะ เลือดตั้ง 7-8 พัน ลองดูสักตั้งวะ เอาไว้ตายเอาไว้ตาย เราจะได้ออยมาหรือเปล่านะตัวนี้คุ้นๆมาก โอเคได้มาพันกว่าเลยตัวนี้ 5,800 นะครับเลือดน้อยกว่าตัวตะกี้อีก ฟันก็ไป damage 500ก็สู้ เรียบร้อยได้มาแล้ว เยอะเลยและเมื่อเราได้น้ำมันอะไรต่างๆมาแล้วผมนั้นก็รีบซิ่งกลับมาที่บ้านของเราทันทีและผมก็จัดการคราฟโต๊ะนั้นมาเลยและมันก็ทำให้เราได้โต๊ะมาหลายอันกันเลยล่ะครับและที่สำคัญก็คือในตอนนี้เรานั้นก็ได้โต๊ะมอดมาเยอะมากซึ่งมันก็น่าจะครบแล้วนะครับเนี่ยมันก็ทำให้ผมวางเข้าไปในบ้านของเราบอกเลยล่ะครับว่าล้นบ้านกันเลยทีเดียวแม่งโต๊ะคราฟอะไรไม่รู้เยอะเกินหมดนี้มา อันต่อไปนะครับมาดูกันว่ามันใช้คราฟอะไร อันนี้เป็นสีเขียวๆนะครับคล้ายๆอนุโอ้เป็นของบินของร่อนแล้วก็ปืนนะครับ ถือว่าไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับต่อไป อันนี้เป็น โพไซดอนโอเคอ๋อนี่ไงพวกฉลามอะไรต่างๆนะครับ น่าจะเป็นพวกสัตว์ใต้น้ำนะครับ ใช่เลย โพไซดอนมันคือ เทพแห่งท้องทะเลเทพแห่งน้ำ พวกสัตว์เหรอ อ๋อนั่นไง เฮรานะครับ แก้วอยู่ต่อไป อันนี้เป็นพวกเจมอะไรต่างๆนะครับ พวกความเร็วอะไรแบบนี้เหรอ โซอะไรมาสามารถคราฟในนี้ได้เลยนะครับ เอิร์ธโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ต่อไป อันนี้ อะไรวะเนี่ย ชื่อว่าอพอลโลนะครับเทพอพอลโล อันนี้น่าจะเป็นพวกยาเสริมอะไรต่างๆนะครับผมมีอีกหรือเปล่าวะ โต๊ะต่อไปวางไว้ฝั่งนี้เลยก็แล้วกันอะ ใกล้ๆตรงนี้นะครับเว้นที่นิดนึง อันนี้ก็คือ อาโทดี มันชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับไอ้นี่เป็นพวกธง จำชื่อไม่ได้นะครับเทพกรีกนี่ไม่ค่อย คุ้นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราสร้างอย่างอันนี้สร้างแล้วนี่หว่า ใช่ปะ เออสร้างแล้วนี่ แล้วจุกจะสร้างเพิ่มทำไม น่าจะเป็นนี่นะครับชุด ใช่เลย ชุดของต่างๆนะครับ อันนี้คือเทพอะไร อาทีน่านะครับชุดเกราะ โอเค โดยรวมประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีของคราฟอะไรต่างๆเยอะมาก มีหลายอันเลยนะครับที่เรายังคราฟไม่ได้นะครับตอนนี้ รอกันต่อไปแล้วก็ปลดล็อกไปทีละนิดนะครับและเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมก็ขอพักก็เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันเราก็ค่อยมาลุยในหมอดนี้กันต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะโอเคไปละจุ๊บปัก